สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันที่อยุธยานะคะ พามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาสาขา 2นะคะ เขามี2สาขานะ สาขา1กับสาขา2นี่อยู่ห่างกันประมาณแค่กิโลเดียว ร้านเขาก็จัดเป็นมีมุมถ่ายรูป น่ารักน่ารักไว้ให้ถ่ายรูป มีมุมสำล้อ มีมุมดอกไม้ชิงช้า ไว้ให้สาวๆมาถ่ายรูปกันนะคะ ร้านอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ นั่งทานก็จะได้วิวแบบนี้ค่ะ มีเรือแล่นผ่านไปมา ลมเย็นๆพัดนะคะ แม่น้ำกว้างๆถึงเขาจะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะคะ แต่เมนูอาหารเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ มีหลากหลายเลยค่ะ อาหารตามสั่งหลายอย่างเลย มีข้าวด้วย กุ้งเผาอะไรก็มีนะคะ มีขนมหวานพวกบิงซูก็มี เขามีเรือล่องเหมาลำสำหรับนั่งทานอาหาร ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ เมนูอาหารเขาเยอะมากอะหลากหลายมาก มีเกือบทุกอย่างเลย ให้ดูคร่าวๆนะคะ จริงๆแบบว่าเล่มหนามากเมนูเขาเราก็สั่งอาหารโดยการติ๊กบนกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะนะคะ อันนี้สั่งส้มตำปูค่ะ สั่งส้มตำปูมาทานเล่น รสชาติก็พอใช้ได้นะคะ ความที่เขาไม่ใช่ร้านส้มตำโดยตรง ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวก็นั่งชมวิวแม่น้ำไปก่อนนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านเรือน เป็นวัด เป็นมัสยิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าสาขา1จะวิวสวยนะ เป็นฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดชัยวัฒนาราม
พอดีเราเข้าไปสาขา1แล้วที่จอดรถเต็ม เลยต้องมาสาขา2นี่นะคะ
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวของเรา สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์นะคะ ชามยักษ์มากอะใหญ่จริงๆ เป็นชามตาไก่ ปากบานๆนะคะ เนี่ยเทียบว่าใหญ่ขนาดไหนให้ดูเทียบกับแขนนะ จริงๆอะเลยข้อศอกอีกนะ จากปลายแขนเลยข้อศอกเราอีก
Wow.
เขาก็จะมีลูกชิ้นยักษ์มาให้ 4-5 ลูกนะคะ มีลูกชิ้นเล็ก มีเนื้อสด เนื้อเปื่อย มีตับ ใส่ใบโหระพามาให้นะคะ จริงๆตามเมนูของร้านนะเขาจะต้องใส่ไข่ต้มยางมะตูมมาให้ด้วย แต่ว่าพอดีเราไม่ทานก็เลยไม่ได้ใส่มาให้นะคะ มาพร้อมกับเส้น3อย่างนะคะ เส้นเล็ก เส้นบะหมี่ แล้วก็เส้นหมี่ขาว เนี่ย มีตะเกียบยักษ์มาให้ด้วย เป็นพร็อพถ่ายรูป ชามก๋วยเตี๋ยวดูในรูปอาจจะไม่ได้ใหญ่นะ เพราะว่าจะถ่ายยังไงให้มันดูใหญ่ แต่ว่าของจริงคือใหญ่อะ ใหญ่มากเลย ก็จะมีถ้วยแบ่งมาให้นะคะ ถ้วยแบ่งเล็กๆมาให้สำหรับแต่ละคน มาแล้วค่ะ อีกคณะเดินทางมาถึงแล้ว แม่มารถอีกคันหนึ่งนะคะ มารถพี่ชาย
ชาวคณะทัวร์โป้งฉึ่งมากันครบทีมแล้วนะคะ ก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย หรือจริงๆแล้วเราควรจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นวุ่นวายแฟมิลี่ดีไหม แบบมีคุณย่า คุณย่าทวด คุณป๊า คุณลูก คุณหลาน คุณเหลน ครบเลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ
ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง Joy with me พาแม่เที่ยวด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปไหนก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กินยักษ์นะ ถ่ายหน่อยเจ้า กิน
ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่นี่เขาจะไม่ได้ปรุงรสมาให้นะคะ ก็ใครชอบรสชาติไหนก็มาปรุงเอาได้เองเลยค่ะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน ตามใจชอบเลยค่ะ
เออเนี่ย ยายชวดกินกับแม่จอยเนี่ย กินกับย่าจอยนี่เลย
ฉันกินกับแม่จอย เราว่ามันไม่ร้อน ตามปากมันบาน รอนานไป
ยัง
เนื้อหมูเขานุ่มดีนะคะ ตับที่ลวกมาก็สุกกำลังดีอ่ะ ไม่สุกเกินไปไม่แข็ง แล้วก็ไม่ดิบไป นี่ลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นลูกเล็กเขาก็
ลูกชิ้นยักษ์
ใช้ได้นะคะ ใช้ของค่อนข้างดี
ลูกชิ้นยักษ์
แต่น้ำซุป
ชามนี้ 400 เท่าไหร่นะ
เขาจะไม่ใช่รสชาติจัดจ้านมากเหมือนก๋วยเตี๋ยวชามเล็กๆนะคะ
420
เพราะเขาไม่ได้ปรุงมาให้ เส้นบะหมี่ก็จะเป็นเส้นบะหมี่แบนนะคะ บะหมี่เป๊าะ อันนี้เราชอบเป็นการส่วนตัวบะหมี่แบน แล้วก็อย่าคาดหวังว่าน้ำซุปมันจะต้องร้อนตลอดเวลานะคะ คือทานถ้วยแรกเนี่ยเขาก็จะร้อนอยู่ แต่พอถ้วยที่สองเนี่ยนางก็จะไม่ร้อนแล้วนะ นางจะเย็นไปเพราะว่า ชามเขาเป็นชามปากบานน่ะ มันก็จะเก็บความร้อนไม่ค่อยอยู่ ยังไงก็รีบๆทานจะได้ทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอร่อยๆกัน ค่าเสียหายของก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นี่นะคะ อยู่ที่ 480 บาท เราทานกันทั้งหมดผู้ใหญ่ ตัวอ้วนๆ 7 คนนะคะ 7 คนก็เรียกว่าทานกันจนอิ่มจุกเลยค่ะ ทานแทบไม่หมด ระหว่างทานก็เงยหน้าเงยตาขึ้นมาชมวิว เรือแล่นกันบ้างนะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ